เดี๋ยวเราเลยชุมแพมาแล้วฮะกำลังจะเข้าเขต ภูกระดึงครับ ตอนนี้เลี้ยวซ้ายไปภูผาม่านนะ ตรงไปภูกระดึงนะฮะ แล้วก็ไปจังหวัดเลยนะครับ จากนี้ไปภูกระดึงน่าจะอยู่ประมาณสักสามสิบห้ากิโล จากสี่แยกมานี่สี่สิบกิโลนะ จากสี่แยกเลี้ยวขวา ไป อะไรอะเมื่อกี้อำเภอ อำเภออะไรนะลืมชุมแพ นี่จะเลี้ยวซ้ายไปภูผาม่านนะฮะเราไปภูกระดึงครับ เส้นสองศูนย์หนึ่ง มุ่งหน้าจังหวัดเลย ใครมาช่วงปลายปลายปีหน้าหนาวขึ้นภูกระดึงนะฮะ ก็ต้องผ่านเส้นนี้อยู่ดีฮะ ถ้าเส้นนี้จะเป็นเส้นนิยมที่เขาขึ้น ภูกระดึงกัน นะ ถ้าเป็นกลางวันนะครับ แล้วก็ช่วงหน้าหนาวเนี่ยเขาจะมีหมวกมีอะไรขายนะฮะ หมวกชุดกันหนาวอะไรเงี้ย แต่มาอันนี้ผมมาหน้าฝนไม่มั่นใจว่าจะมีหรือเปล่า ก็อีกสักครู่น่าจะถึง เอ๊ะ ตรงนั้นเราเรามันชื่ออะไรนะ อำเภออะไรนะไอ้ตำบลอะไรนะ เออไม่ใช่ที่เราจะพักอะ ผานกอะไรนะ ระวังรถมอเตอร์ไซค์ทางซ้ายนะ ผานกอะไรสักอย่างเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวใกล้ถึง ก็จะเห็นนะฮะว่าจะมีรีสอร์ท ราคาห้าร้อยบาทให้เราพักนะครับ ดูว่าจะดีขนาดไหน สามสิบห้ากิโลภูกระดึง โอเคครับ ถึงผานกเขา ดีเลยแล้วฮะ ผมพักน่าจะห้องนี้ อันนี้ก็บอกคืนหนึ่งห้าร้อย ถึงที่พัก ตรงนี้ ห้องนี้ นี่ก็ถึงแล้วครับ ผมก็อยู่ที่ ผานกเขา เดินเลยครับผม ที่นี่ก็คืออีกอำเภอเรื่องหนึ่งนะ มีกระจกครับ ห้องก็ไม่กว้างนะ ก็เป็นทางผ่านไปภูกระดึงครับ นี่ก็คือผานกเขาเดินเลยครับวันนี้ ก็มาพักอยู่ที่นี่นะห้องก็จะมีการน้ำร้อนให้ มีกาแฟมีน้ำหอมให้ มีน้ำหอมให้ ไม่ใช่ของไป ครับผมไม่มีเพิ่ม โอเค ถึงแล้วครับผานกเขาเดอเลย อยู่จังหวัดเลยครับผม สวัสดีครับ วันนี้ผมชันชัยโดเน็ตนะฮะ อยู่ที่จังหวัดเลยครับผม วันนี้มาอยู่ที่แถวแถวภูกระดึงครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ ผานกเค้านะฮะ ดีเลยนะครับ ตอนนี้บรรยากาศยามเช้าของที่นี่เขานะฮะ ก็ผมพักอยู่ห้องนู้นนะครับ ห้องห้าร้อยบาทนะครับ ส่วนน้องๆผมมาพักอีกห้องหนึ่งฮะ ห้องแปดร้อยบาทอยู่ ข้างในครับ อยู่ฝั่งนี้ จะห้องจะเป็นเตียงคู่ใหญ่มากครับ นอนได้สี่คนเลย แต่ว่าวันนี้เราอัดเต็มที่ฮะ อยู่กันหลายคน นะบรรยากาศก็ค่อนข้างดี แต่ว่าตอนนี้มันเป็น หน้าฝนฮะ ตอนเช้านี่แดดแรงมาก อากาศดีฮะ แต่ช่วงนี้ประเทศไทยเรามันแล้งนะฮะ ก็เลยจะ ร้อนไปหน่อยนะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของ สวน ที่ก็แต่งอยู่นะฮะ เป็นบรรยากาศรอบๆนะฮะ ตรงนั้นก็จะเป็น ห้องน้ำครับ นี่เข้าไปดูในสวนหน่อย นี่ก็จะมีบ่อน้ำด้วย นะ ก็จะเป็นผานกเค้า ดีเลยครับ เดินสำรวจ จริงๆแล้วตรงนี้ก็จะมีร้านอาหารด้วยนะฮะ ก็ห้องน่าจะมีหลายห้อง นี่ เดินเข้าไปข้างใน ผานกเค้าดีเลยฮะ บรรยากาศ ที่นี่โอ้โห อยู่ตรงนี้อยู่ตรงภูเขาฮะ มีอยู่ตรงนี้เย็นมาก ผมเอาถ้วยกาแฟวางไว้ตรงนู้นซะละ นี่ฮะ ผานกเค้าดีเลยครับ ตั้งอยู่หลังแสงครับ จะมองเห็น ชัด ก็ใครผ่านไปจะไปภูกระภูกระดึงจังหวัดเลยฮะ ก็มาพักได้ฮะ พอขับอ่ามาจาก ชุมแพ เลี้ยวขวามานะฮะ ก็ประมาณสัก ยี่สิบ กิโลกว่าๆ พอลงทางถนนที่มันเป็นเลนสวนนะ ให้มันเป็น กว้างขึ้นนะฮะ ก็จะเจอด่านตำรวจเนี่ย ก็จะรีบเลี้ยวซ้ายมาเลยครับ ก่อนถึงโรงเรียนนะฮะ ก่อนหน้าวัด ก็จะอยู่ตรงนี้พอดีเลย นี่ผมก็ตื่นเช้า <laughs> น้องๆก็ยังไม่ตื่นนะฮะ วันนี้มาทำงาน ก็ชันชัยโดเน็ตก็ได้อาศัยการท่องเที่ยว ได้การทำงานน่ะ ไปพร้อมๆกันนะฮะ ก็เลยอาจจะเห็นผมอยู่ในที่ต่างๆบ่อยหน่อยนะฮะ เพราะชันชัยโดเน็ตก็ รับงาน ทั่วประเทศครับ ใครสนใจ ต่อติดตั้งเรื่อง สายแลนสายไฟสายโทรศัพท์ครับ ติดตั้งกล้องวงจรปิดนะฮะ ซี ซี ที วี ทั้งระบบอนาล็อกและก็ ไอ พี นะฮะ เป็น ไอ พี Camera แล้วก็ รับติดตั้งแบบ ไฟเบอร์ออปติกครับ อ่ะ เดี๋ยวมาคุยกันต่อ นี่เลยฮะ อยู่กัน น้องๆก็ยังไม่ตื่น เดี๋ยวไปกินกาแฟ นั่งคุยกันนะครับ ก็บรรยากาศดีฮะ ตรงนี้มีตะเกียงด้วย แสดงว่ากลางคืนนั่งเล่นได้ ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมชัยชัยโดเน็ตก็อยู่ที่จังหวัดเลยนะครับ วันนี้ก็ มาพักอยู่ที่ ผานกเค้า ดีเลยครับ บรรยากาศยามเช้าเนาะ ก็ เย็นใช้ได้ฮะ พอดีผมมาได้งานที่อบต.ผานกเค้าครับ เป็นการติดตั้ง กล้องวงจรปิดนะครับ ก็ประมาณ แปด ตัวนะครับ เป็นระบบ ไอ พี ทั้งหมดครับ ระยะทาง สาม กิโลครับ ก็ เลยมาพักที่ ผานกเค้า ดีเลย เดินเลย <laughs> โอเค วันนี้ผมก็ลอง ใช้ Wi-Fi ของ เอ่อ ฮีโร่สี่ ก็โอเคฮะ ถือว่าใช้ได้ แต่จะมืดหน่อยนะ วันที่ถ่ายไม่ค่อยเก่ง โอเคนะครับ